ครับสวัสดีครับ ท่านที่เข้ามาชมนะครับทางศูนย์เรียนรู้วิทยุชุมชนบ้านคลองสานของเรานะครับ
สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ ครับวันนี้นะครับผมได้มา รับฟังนะครับเข้าชั้นเรียนที่สถานธรรมนะครับ วันนี้นะครับ ผมอยากจะแนะนำนะครับวิดีโอนะครับที่ เกี่ยวกับการรับธรรมะแล้วนะครับให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่กับท่านอาจารย์ธวัชชัยเจียงสืบนะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขออนุญาต สอบถามท่านหน่อยนะครับว่า สำหรับคนที่มาเข้ารับธรรมะหรือว่ามาฟังธรรมะแล้วนะครับ ผลประโยชน์ที่จะได้รับในการรับธรรมะแล้วนะครับจะมีผลประโยชน์ดีอย่างไรครับผม
ครับ ก็คืออย่างน้อยนะครับ ให้ อ่า เรียกว่ารู้จักการต่อยอดนะครับ ในการ อ่า สร้างบุญกุศลนะครับ หรือว่าได้รับรู้ตัว เขาเรียกว่าตัวที่เป็นตัวแก่นแท้เนื้อหาสาระของตัวเราเองนะครับ
ครับ
นอกจากการ อ่า เรียกว่าสร้างบุญสร้างกุศลโดยทั่วไป เพราะปกติคนเราในยุคปัจจุบันนี้ก็คือจะเน้นในเรื่องของวัตถุนะครับ หรือว่าการ อ่า มองเห็นในรูปลักษณ์ภายนอกมากกว่า แต่ว่าเราขาดการ อ่า เรียกว่าเน้นการปฏิบัติดูแลจิตภายในของตัวเราเอง ซึ่งการรับวิถีธรรมนะครับ เป็น อ่า หนทางหนึ่งที่จะทำให้เราได้เข้าใจว่าวันนี้เราเกิดมานะครับ เราต้อง อ่า สร้างคุณประโยชน์นะครับ ยังไงให้กับตัวเราเอง แล้วก็ให้ผู้อื่นนะครับ มากกว่าการที่จะมองเห็น อ่า ประโยชน์ในเฉพาะหน้าของตัวเราเอง
ครับ
ครับ
อ่าแล้วขออนุญาตแล้วอาจารย์ธวัชชัยนะครับเห็นอายุน้อยๆนี่รับธรรมะมากี่ปีแล้วครับแล้วก็ปฏิบัติ ในการ รับประทานอาหารเจนะครับมากี่ปีแล้วขออนุญาต
ครับ ก็คือตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง เอ่อ ที่ว่าศึกษาอยู่นะก็ประมาณ สิบ กว่าปี
สิบกว่าปีมาแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับจริงๆแล้วก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านด้วยนะครับที่อยากจะมาศึกษาในเรื่องของการรับธรรมะนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนแปลงพระพุทธศาสนาแต่อย่างใดนะครับอันนี้ก็จะ มีมาตั้งแต่ไหนไหนแล้วนะครับตั้งแต่
แล้วถ้าสมมุติว่าจะ อ่า เท้าความมาตั้งแต่อดีตเลยนะครับ
ครับผมประมาณ
ธรรมะนี้เป็นของใหม่ในสำหรับในประเทศไทยเรา
อ๋อ
ซึ่งในสายธรรมของเราที่มีโอกาสได้มาเข้ามาศึกษาแล้วก็เรียนรู้นี้เราเรียกว่าสายธรรมฟาอีฉงเต๋อ โดยที่ท่านที่นำเข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทยนะครับ อ่า ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงเวลานี้ประมาณ สามสิบ กว่าปี
สามสิบกว่าปี
นะ ซึ่งถือว่าน่าจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับคนไทย แต่จริงๆแล้วนะครับ ธรรมะนี้มี มีมานานแล้วนะครับโดยเผยแพร่ที่จะทำให้คนได้รู้จักทั่วๆไปเนี่ยก็ประมาณ
ครับ
แปดสิบ ปี เก้าสิบ กว่าปีแล้ว
อ๋อ
นะครับ ก็คือมีมานานแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นธรรมะที่มีการศึกษาอย่างมีพงศาธรรม
นาน
แล้วก็ประวัติที่เราจะศึกษาได้อย่างเป็น อ่า รูปลักษณ์หรือว่าเป็น อ่า เนื้อหาเป็นหลักฐานได้เนี่ย ก็คือต้องเรียกว่าตั้งแต่ สองสามพัน ปีเลยทีเดียว
อ๋อสองสามพันปีเลยนะครับ
ครับ
ถือว่าไม่น้อย
ครับ
แล้วคนที่รับธรรมะแล้วนะครับ เอ่อเวลาเสียชีวิตไปนะครับ จะจะเป็นอย่างไรบ้างให้อาจารย์เล่าให้ฟังดีกว่า
อ๋อ นี่ก็คือเขาเรียกว่าจะแตกต่างจากผู้ที่ไม่ได้รับธรรมะ อันนี้อันนี้เรียกว่าเป็นประจักษ์หลักฐานนะครับสำหรับคนที่ได้เข้ามาศึกษาได้มีการปฏิบัตินะครับอย่างต่อเนื่องสร้างบุญสร้างกุศลต่อเนื่อง
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นประจักษ์หลักฐานที่เสียงสิทธิ์ท่านได้มอบให้ไว้นะครับ ก็คือแตกต่างจากคนที่ไม่ได้ศึกษาทั่วๆไปก็ตรงที่ถ้าเวลาทิ้งกายสังขารไปแล้วหน้าร้อนไม่เหม็นหน้าหนาวไม่แข็งนะในตัวนี้ก็คือเป็นเป็นเรียกว่ารูปลักษณ์ภายนอกมากกว่า
น่าร้อน
แต่สิ่งสำคัญที่เราต้องการให้ทุกท่านได้รู้ได้เข้าใจก็คือการปฏิบัตินะแล้วก็การศึกษาในเรื่องของภายในจิตใจของเรามากกว่า
ครับ
ในเรียกว่าตัวแก่นแท้ของธรรมะจริงๆ
ครับ
ครับ
เอ่อ มีวิดีโอนะครับที่จะให้ท่านได้ชมกันนะครับสำหรับท่านที่มารับธรรมะแล้วนะครับแล้วก็เสียชีวิตนะครับ จะมีให้ท่านชมนะครับเป็นคุณพ่อของพระด้วยนะครับพระก็ได้ บอกชัดเจนนะครับว่าตอนแรกนี่ไม่เชื่อนะครับพอมาเห็นคุณพ่อเสียชีวิตไปนะครับร่างกายสังขารนะครับไม่มีอาการแข็งเหมือนคนปกติทั่วไป นะครับแล้วก็ไม่เน่าไม่เหม็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวท่านจะชมได้นะครับทางวิดีโอนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะนำมาเสนอให้กับท่านนะครับ
ครับ
สำหรับท่านที่มารับธรรมะแล้วนะครับทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจะคอยดูแลแล้วนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับและที่เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะให้คนที่มารับธรรมะแล้วนะครับไปประพฤติปฏิบัติในทางที่ดีนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือนะครับทั้งหมดนะครับช่วงท้ายอยากจะให้อาจารย์เสริมอะไรสักหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้คนที่ยังไม่รู้นะครับในเรื่องของการรับธรรมะ มาศึกษานะครับขอเรียนเชิญ
ก็คงอย่างแรกนะครับก็ผู้ที่ยังไม่มีโอกาสได้เข้ามาศึกษาในทางนี้นะครับ
ครับ
ก็คงอยากจะให้ทุกท่านได้เปิดใจนะครับถ้าหากว่าเราได้มีโอกาสได้เข้ามาก้าวเข้ามาทางพุทธสถานนะครับเราก็มีโอกาสมารับธรรมะแล้วก็ศึกษานะครับตาม เรียกว่าเวลานะครับแล้วก็การเข้าร่วมประชุมแต่ละครั้งนะให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้เข้ามาศึกษาลำดับขั้นตอนให้เราได้มีความเข้าใจเป็นตามลำดับขั้นตอนมากกว่านะครับเพราะนั้นในแต่ละครั้ง
ครับ ครับผมครับผม
ตามวันเวลานะครับอาจจะมีการแจ้งให้ให้เราได้ทราบนะครับในโอกาสต่อๆไป
ครับผม
ครับ
ครับช่วงท้ายนะครับขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมนะครับในเว็บไซต์ของทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้า ของเรานะครับขอให้ท่านติดตามนะครับว่ากิจกรรมของทางสถานีวิทยุนะครับ เราจะนำเสนอในสิ่งที่ดีๆนะครับให้กับท่านที่เข้ามาชมในเรื่องอะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ธวัชชัยเจียมซือเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับ ครับ